โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดแกนกลางนะครับก็จะใช้อะคริลิกใส3มิลนะครับ ในการทำงาน standard นะครับ นี่นะครับเราก็ควรนะครับทิ้งปีก เห็นไหมฮะผมมีทิ้งประมาณ 6-7 มิลเท่านั้นเองนะครับ โอเค วาดชิดๆเลยนะครับ นี่ ปล่อยไส้ดินสอมายาวๆนะครับ วาดชิดๆนะครับอย่าวาดให้เป็นช่องไฟนะครับอย่าสับสนนะฮะ ปล่อยไส้ดินสอมายาวๆแล้ววาดชิดๆดินสอเรามันเป็น 2 in 1 นะฮะมันใช้ได้หมดเลย จะวาดอะไรได้หมดนะครับ นี่ โอเคนะครับวาดชิดๆเสร็จ เราก็มาวาด ขอบ ฝั่งซ้าย นะครับ ส่วนเจ้าตัวชิ้นงานที่มันไม่ค่อยตรง เห็นไหมครับ ใช้ไม้บรรทัด มาช่วยเลยอย่างนี้เลย แต่ให้ทาบไปในเส้นของวงในนะฮะเห็นไหมฮะ นี่กินเข้ามาข้างในอย่างนี้ถ้าไปกินข้างนอกเหมือนการเปิดบล็อก ตัวผู้มันคิดเดี๋ยวงานมันจะหลวมเอานะฮะ ให้มันเป็นตรงมาเลยนะครับอย่างนี้ เราจะเข้าแกนกันแบบตรงๆสวยๆเลยนะฮะ นี่คือเส้นนะครับ ที่เราเนรมิตมาใหม่ สวยงามนะครับ นี่ฮะ ค่อยๆดูย้อนไปย้อนมานะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ผมแน่ใจนะครับว่า นะครับถ้าได้ทำ ตั้งแต่เจ้าตัวเหรียญอันแรกฝึกมา 5 6 7 วันเนี้ย แล้วมาขึ้นตัวเนี้ย ก็จะทำให้การทำงานของเราง่ายขึ้นนะครับ ขอให้เพื่อนๆฝึกตาม step นะครับตาม step ที่ผมแนะนำนะครับ ยังไงก็จะเป็นช่างเลี่ยมได้ในระยะเวลาประมาณเดือนกว่าก็เป็นได้แล้วครับเปิดร้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องเข้ามาเรียนกับผมด้วยซ้ำนะครับก็จะใช้เทคนิคนี้แหละฮะ โอเคนะครับด้านซ้ายก็นี่นะฮะ นะครับจำไว้เลยนะครับว่าอย่าทิ้งปีกไว้กว้าง นะครับข้างบนก็เหลือไว้ตัวนี้ประมาณ2เซนเอาไปเลย นี่ ตัดตรงนี้ออกนิดนึง น้ำยามันจะได้คุมง่าย นะครับ โอเคเพื่อนก็ไปเจาะ นะครับดอกสว่านมีขายนะฮะเข้าไปดูในร้านตะไบเทพใน Lazada นะฮะ ดอกสว่านอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ ผมแนะนำเลยนะฮะ เจาะในทะลุปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยนะฮะ โอเคนะครับเลื่อยก็ให้เหลือเส้นไว้เลยนะครับเอาง่ายเพื่อนๆเลื่อยห่างจากเส้นประมาณ1มิลไว้ก่อนนะฮะสำหรับมือใหม่แล้วเราค่อยแต่งตะไบไล่เข้าไปนะครับประมาณ 0.3 นะครับ 0.3 ว่างั้นเถอะโอ้โหมันพูดยากครับมันคำนวณยากนะครับ 0.3 มันเป็นอะไรที่มันเล็กมากเลย เอาเป็นว่าเพื่อนๆตะไบเข้าไปชิดๆเส้นนะครับแต่อย่ากินเส้นนะฮะ ชิดๆเส้นก็พอ นะครับ นี่ เหมือนกับที่ผมลง ผมซูมให้ดูตอนเลี่ยมเหรียญนะครับเส้นก็ประมาณเดียวกันนะครับ แต่เดี๋ยวพระเนื้อผงที่มีมุมนะครับเราก็ควรจะบากมุมนิดหนึ่งนะครับ ตะไบไปแล้วเราก็มาเล็งไปนะครับเอาพระไว้ด้านล่างลักษณะนี้ เอาแกนไว้ด้านบนแล้วเราก็เล็ง ไปด้วยนะครับแล้วก็ตะไบไล่หา นะครับ เพื่อเป็นการแน่ใจนะครับลอกกระดาษออก ลอกไปเลยฮะตะไบไประยะหนึ่งก็ลอกไปเลยนะฮะให้มันดูชัดเจนไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวมันลายครับ แป้นเลื่อยเรามียางรองนะฮะมันไม่ลายอยู่แล้วนะครับ นี่แป้นเลื่อยต้องเอายางในรถมอไซค์นะครับมาปาดปาดรองยางไว้นะครับ <coughs> โอเคได้ระยะที่สวยนะฮะนี่ถือว่าได้ระยะที่สวย เดี๋ยวเราจะบากเจ้าตัวเนี้ย ตัวมุมพวกเนี้ยหน่อยหนึ่ง เพราะถ้าเราไม่บากเดี๋ยวเวลาเรารัดแกนแล้วมันจะรัดช่วงมุมนะครับอาจจะทำให้มุมผ้าผงแตกได้นะครับ ไม่แตกตอนรัดก็ไปแตกตอนปัดเงานั่นแหละแรงสะเทือน ปึ๊บมุมแตกเป๊ะ งามไส้นะครับลูกค้าหน้าบูดเลยทีเดียว นี่บากลงไปนิดเดียวพอไม่ต้องไปบากเยอะน่าเกลียดนะฮะ บากแค่นี้เองนี่แค่นี้ฮะ บากลงไปมิลหนึ่ง นี่ <coughs> นี่ บากทั้ง4มุม ถ้าพระเนื้อผงไม่มีมุมอย่าไปบากนะครับ ไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะ โอเคเข้าใจนะครับขูดแกน จะหาปลายคัตเตอร์หรือว่าปลายกรรไกรก็ได้นะครับหรือปลายมีดอะไรคมๆเพื่อนๆใช้ทำในการไว้ขูดแกนนะครับ ขูดเพื่อให้มันลบรอยตะไบนะครับแล้วมันก็จะสามารถ ขัดกระดาษทรายได้ใสเร็วนะครับเราต้องใช้การขูดแกนมาช่วย หน้าสัมผัสของแกนจะได้ตรงถ้าหน้าแกนตรงแล้วมันก็จะทำให้พระ หลุดแกนยากนะครับก็สร้างความเคยชิน นะครับเวลาเราทำพระเหรียญพระอะไรเงี้ย แกนมัน จะได้ล็อกแบบตรงๆนะฮะ โอเคขูดแกนเสร็จขัดกระดาษทรายเบอร์320เบอร์600เบอร์1000เสร็จนะฮะ3เบอร์นะครับเดี๋ยววันนี้จะยิงไฟฟู่นะครับรอบที่แล้วเราขัดผ้ากันแล้ว รอบนี้เรามายิงไฟฟู่กันนะครับ โอเคนะครับไฟฟู่ก็เปิดให้มันแหลมๆนะครับ นี่ ให้มันแหลมๆเงี้ย นี่ปรับให้มันแหลมๆเนี่ย ไฟมันจะมองลำบากนิดนึงนะครับ เห็นไหมเตรียมพุ่งเลยนะฮะ เรายิงนะครับเรายิงเนี่ยยิงข้างในมันนะฮะ นี่ยิงให้หน้าสัมผัสมันไปโดนข้างในแกนปื๊ดลากไปแบบนี้ตุ่มจุด เห็นไหมครับใส่ปิ้งเลย มาจัดต่อ ปื๊ดนี่นะครับ สีทิศเลยฮะ เริ่มจากจุดนี้เลย ต่อเนื่องออกมาเลยปื๊ดลากไปอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ ใส่แจวเลยนะครับ อีกทีนึงปื๊ดครบ4มุมแล้วนะครับ ยิงมุมนึง นี่แป๊ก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  โอ้ใส่แจวครับ นะครับนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการทำแกนกลางใสนะครับเพื่อนๆก็ไปฝึกกันนะครับ แต่ในกรณีที่เป็นพระเหรียญที่มีหยักเยอะๆนะครับ ให้ ผมแนะนำให้ดึงผ้านะฮะดึงผ้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมุมพวกที่เราแต่งไว้มันจะเสียนะครับมันจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะฮะโอเคมาดูวิธีการเข้าแกนครับก็จะ ใช้ ในกรณีนี้ต้องบอกก่อนว่าพระหนากว่าแกนนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเราเข้าอย่างนี้ไปเนี่ยเท่ากับว่า แกนไปอยู่ด้านล่างพระก็จะเลยขึ้นมาด้านบนก็อาจจะดูไม่สวยนะครับ ก็จะจบในขั้นตอนเดียวก็คือเราก็เอาบล็อกตัวเมียเรากับบล็อกตัวผู้มาวางเงี้ย บล็อกตัวผู้มันแค่2มิลหน่อยๆบล็อกตัวเมียมัน4มิลมันมีระยะดูสิ วางพระลงไปในบล็อก เอาแกนมาเทียบดูสิ ขาดเหลือเท่าไหร่ก็หนุนเพิ่มเอา ไหนลองเทียบดูโอ้โหพอดีฮะฟลุกครับฟลุก พอดีถ้าหล่นเข้าเนี่ยพอดีเลยนะเนี่ย เพราะงั้นเราไม่ต้องทำอะไรละ ไปเอาเตาแก๊สมา เอาเตาแก๊สมานะครับ ไม่ได้มาเจียวไข่นะฮะแต่ว่าผมจะมาลนแกนกลางนะครับ ท่านใดจะใช้ตะเกียงนะครับหรือว่าเตาปิ้งปลาหมึกนะครับก็ได้นะครับส่วนตัวผมชอบแก๊สปิกนิกนะครับ เพราะมันเป็นการกระจายไฟที่ดีนะครับแล้ว ชอบมากๆครับเนี่ย เห็นไหมฮะ นี่ ประหยัดกว่าแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะ นี่ ปิ้งเข้าๆออก เข้าๆออกอย่าปิ้งแช่นะฮะ เรียบร้อยแล้วกดทางนะครับทางอะคริลิกนะฮะทางเห็นไหม ปกติต้องใส่ถุงมือสองข้างนะครับแต่ว่ามือฝั่งขวานี่ต้องคอย กดกล้องนะครับก็เลยใส่ถุงมือแค่ข้างเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนไม่มีถุงมือนะครับซื้อที่ร้านผมได้นะฮะ เราจะได้ไม่ต้องจับติ่งหูบ่อยๆนะครับ คู่ละ20 บาทนะครับไร้ขนด้วยโอ้ พอถ่างเสร็จแล้วนะครับเราก็จะหนีบ นะครับหนีบไว้เลย นี่ทำไปใจเย็นๆอย่าไปหนีบเอาพระนะครับแตกมาแล้วโหกลุ่มเลย นี่มันก็จะอยู่กึ่งกลางพอดีนะครับ เราเซตระยะไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่า เข้าแกนปุ๊บไปแล้วเนี่ยให้มันจบในขั้นตอนเดียวนะฮะ อย่าให้ต้องย้ายหลายรอบนะปวดกระบาลนะฮะ โอเคนะครับหนีบทิ้งไว้แค่พอแกนเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม มากดฝานะฮะ แกนจะต้องตรงนะครับถ้าดูแล้วแกนมีคดมีเบี้ยวเพื่อนจะต้องลนแล้วก็เข้าแกนใหม่นะฮะ เราเช็คเลยนะครับเช็คเลยนะฮะ แกนนะครับไม่ใช่คลื่นนะฮะ ต้องตรงแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็นำบล็อกตัวผู้มาวางที่แท่นกดบล็อกโอ้ยผมก็มีขายอีกนะฮะแท่นกดบล็อกนี้นะครับสินค้ามีไม่กี่ตัวแล้วครับแต่ว่าโฆษณาดีจัง โอเคนะครับฝานะครับเพื่อนๆจะต้องใช้1 มิลเต็มนะฮะ ขอแนะนำเลยนะฮะอย่าใช้ 0.8 นะครับ 0.8 ไว้ทำ กรอบเงินกรอบทองก็ได้นะฮะ แต่ว่าตัวนี้ให้ใช้1 มิลเต็มนะครับ นี่มันจะได้มีความแข็งแรงนะครับ ลนปิกนิกเหมือนเดิมนะครับเข้าเข้าออกเข้าเข้าออกออกนะครับว่างั้น นะครับ มีควันเอาควันขึ้นแล้วควันขึ้นเป็นใช้ได้ นะครับ เปิดลมไม่ต้องแรงนะครับเปิดลมเบาๆไว้ก่อน วาง เล็ง กดสิรออะไรฟ้าตัวนี้หนีบขวา หนีบซ้าย กดสวิตช์สวิตช์ตรงนี้ดำๆนี้เห็นไหม สวิตช์อยู่ตรงแป้นเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดูลม ว่ามันดันมากหรือน้อยนะครับถ้ามันดันมากจนนูนน่าเกลียดเราต้องรีบหลีลมเลยนะฮะ พระสมเด็จอย่าให้มันป่อง ซะจน เหมือนลูกอมไม่ได้นะฮะ เอาแค่นูนขึ้นมานิดหน่อยก็พอนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ก็ใช้ลม ตัวบีบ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  ถ้าฝาพวกนี้มันยังไม่เย็นเพื่อนอย่าด่วนเอาออกนะฮะ ไม่ใช่ด่วนเอาออกเดี๋ยวมัน ยุบลงไปคืนนะฮะ มันจะทำให้ฝายุบนะครับ ให้ฝามันเย็นไปเลยถึงค่อยเอาบล็อกออกแล้วก็เรามาดูความเป็นสันนี่ ของจริงมันต้องกดให้มันเป็นคมเป็นสันอย่างนี้ นี่สันยังไงล่ะครับคือเนี่ยดิ่งดิ่งปุ๊บขึ้นปั๊บเลยเห็นไหม ดิ่งดิ่งเรียบๆแล้วขึ้นไปตรงๆเนี่ยขึ้นไปตามสันของตัวผู้เนี่ยเขาเรียกว่าการกดที่คมนะครับ ถ้ามันมีการโน้มเป็นนูนนูนนูนแสดงว่าเรากดไม่ลงเนี่ยเราเดินน้ำยาเสร็จมันจะเป็นฟองนะฮะ เดินน้ำยามันจะเป็นขอบฟองตามขอบไปหมดเลยคือเรากดฝาไม่คมนั่นเองนะครับ นี่ให้มันคมเป็นสันอย่างนี้เลยนี่ ดูช่องไฟดีๆว่าเราทำช่องไฟมา ได้ดีหรือไม่ แล้วตอนเรากดเนี่ย เราปิ้งอะคริลิกได้อ่อนหรือไม่ ถ้าปิ้งอ่อนไม่เสมอกันเนี่ยมากดมันก็กดไม่ลงเป็นบางด้านบางส่วน มันก็ทำให้น้ำยาที่เราเดินไปดีแล้วเนี่ยมันกลับมาคืนเป็นเม็ดเป็นฟองนั่นแหละนะครับ นั่นแหละตัวดีเลยแหละ นะครับ โอเคนะครับกดงี้เสร็จเนี่ยเราก็ไปเจาะ รูที่เรามาร์กไว้เนี่ย เพื่อที่เราจะได้ประกบฝาหน้ากับฝาหลังเนี่ยให้มันตรงกัน เนี่ยก่อนเจาะเนี่ย หนีไว้สัก2ตัว เจาะตามรูนี้เลยนะครับ ปึ้ง นี่เจาะทะลุไปเลย นี่ คลิป EP แรกคลิปแรกๆที่เลี่ยมเบื้องต้นก็ แนะนำไว้แล้วนะฮะถ้าใครดูต่อเนื่องนะก็ไม่มีงงแน่นอนนะฮะ ไม่งงนะครับ ว่าเจาะทำไมนะครับ ผมให้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องสายตานะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้มีวิธีแก้นะครับโอเคด้านหลังเราก็พลิกบล็อก ตัวผู้แล้วก็พลิกบล็อก ตัวเมีย นี่ ต้องทำอย่างนี้นะครับ ทำให้มันเคยชินนะครับ กดฝาที่1เสร็จฝาที่2เราต้องพลิกนะครับแล้วงานออกมามันก็จะเป็นเหมือนเงาตามตัวของมันเองเวลาเราประกบงานไปมันก็จะสวย นะครับ นะครับ นี่ครับ ปิ้งปิ้ง ปิ้งย่างนะครับ เราชำนาญนะฮะ ไม่ใช่แค่เกาหลีนะฮะ นี่ครับ เข้าเข้าออกออกอย่างนี้นะครับ นี่ เข้าเข้าออกเข้าออก นี่ ครับ ช่วงนี้ก็นะครับกำลังนะครับ กำลังเร่งสร้างเวิร์กช็อปนะครับเตรียมเปิดสอนให้เพื่อนๆแต่ขอเวลานิดนึงนะฮะ ขอเวลาอีกไม่นานนะครับ 7-8 ปีนั่นแหละฮะ กดซ้ายกดขวานะครับเปิดแอร์ปั๊มอึ้งนะครับ จะไปไหนเสียนะฮะการทำงานต้องรวดเร็วนะครับ ครับล้นแกนล้นไม่ใช่ล้นแกนล้นฝาวางเร่งกด นี้เปิดแอร์ปั๊ม นี่ครับเราก็จะได้ฝาสวยๆนะครับ2ฝา นะครับ อย่ากด3ฝานะครับกดแค่2ก็พอนะครับกดแค่2เดี๋ยวเราเอารูมาเทียบกันดูสิ โอ้โหเป๊ะเวอร์นะฮะเห็นไหมครับ เป๊ะมากๆเลยนะฮะ พอเราเจาะผ่านบล็อกตัวเมียนะฮะ นี่นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ไปตัดพวกเศษ ที่มันเลยมาเนี่ยออกให้มันเหลือ เล็กกว่านี้หน่อยนะครับพวกปีกของอะคริลิกนะฮะไปตัด นะครับเอาคัตเตอร์กรีดโอเคเจอกัน EP ต่อไปครับ